เรายังไม่ได้ก้าวข้ามคำว่าตาบอดหรือคำว่าคนพิการครับเราไม่ได้ดูที่ที่ศักยภาพของงานแต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะมีความสามารถก็ได้นะแต่ว่าเขายังไม่ได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถของเขา
สวัสดีครับผม Jessada เถื่อนยังครับ อายุ สี่สิบแปด เล่นเปียโนมา ประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วครับ ก็ผมเป็นคนตาบอดตั้งแต่กำเนิดครับ เหมือนกับว่าเขา ตามันปิดไปข้างนึงแล้วเขาไปผ่าออกหรือยังไงนี่แหละครับ เป็นต้อหินนะครับผม เขาว่าเขาว่าอย่างนั้นนะ เมื่อก่อนเห็นแสงช่วงช่วงเด็กๆ อาอายุประมาณ สักประมาณสิบ สิบห้า สิบหกนี่ก็ ไม่เห็นแล้วครับ ผมเป็นคนเพชรบูรณ์ตั้งแต่เริ่มเกิดที่นั่น เกิดมาประมาณ อายุประมาณสัก เจ็ดแปด ขวบ เอ่อพ่อแม่ก็ส่งมาเรียนกรุงเทพผมเป็นคน เอ่อจริงๆผมเป็นคนเข้าเข้าโรงเรียนหลังเกณฑ์มาก ปกติเขาเข้าปหนึ่งประมาณเจ็ดขวบ ผมปหนึ่งอะประมาณ เท่าไหร่เก้า เก้าขวบสิบขวบ คือเขาไม่ทราบว่ามันมีโรงเรียนสอน เอ่อพวกนี้ด้วยครับ ก็มีคนแนะนำ มีคนแนะนำเกี่ยวกับโรงเรียนคนตาบอดให้ ก็เลยก็เลยได้มาเรียน หัดเองบ้างเรียนคือเรียนในในหลักสูตรก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนเขา เขาไม่ได้ให้พกเทปคาสเซ็ตเมื่อก่อนนี้ ก็เลยแกะ ตามจากวิทยุของโรงเรียนที่เขามีให้เปิดฟัง อะไรครับ แกะจริงๆจังนี่ไม่มีคือคือ คือจำจำเอาแล้วก็ไปเล่นเล่นกันหนังสือเพลงอ่ะมีแต่ก็อ่านไม่ได้อยู่ดี ฟังอย่างเดียวเลยผม ฟังจากวิทยุเวลาเขาเปิดเฮ้ยเพลงนี้ไม่ชอบเว้ยแกะก่อน แกะก่อนแล้วก็คือมันก็ได้ฟังแค่รอบเดียวใช่ไหมวิทยุอ่ะ ก็มันก็ได้ฟังแค่รอบเดียวบางทีอ่ะหมุนไปอ่ะ เจอกลางเพลงก็ยังต้องฟังอ่ะ เพราะมันไม่ได้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะ ก็ต้องฟังให้ได้จนประติดประต่อกันจนจนแบบแกะได้ครบครบครบทุกท่อนครบทุก ทุกประโยคไงครับ ลำบาก <laughs> การจะแกะเพลงไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มันยังมี YouTube มีอะไรให้ให้ฟังมี พอตอนตาตอนโตมานี่คนละเรื่องเลย กับกับที่เราเล่นนี่ครับ คืออาจจะเป็นเพราะว่าผมคลุกคลีอยู่กับดนตรีมาตั้งแต่เด็กอยู่กับเพลงมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเข้าเข้าโรงเรียนปั๊บ เขาก็ให้ร้องเพลง เลย สอนร้องเพลงเลย ก็เลยรู้สึกว่ามัน คือมันก็คงจะชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ แรกแรกก็เข้าไปก็เห็นเขาเล่นกัน ก็เลยอยากเล่นบ้างแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่น พอเห็นพี่เห็นพี่ๆเขาเล่น เราก็ได้ยินแต่เสียงนะแล้วได้ยินเสียงก็เอ้ยรู้สึกว่ามันมันมันก็มันก็ชอบชอบเสียง หลังๆมาอยู่ประมาณอนุบาลสองก็เลยได้เริ่มได้เริ่มเรียนเปียโนตอนผมชอบบรรเลงบรรเลงเปียโนอย่างนี้ครับเช่นเป็นพวกอะไรก็ได้ที่มันเป็นแนวผมจะยกตัวอย่างยังไงอย่างการเล่นเล่นแบบเนี้ยคือคืออย่างอย่างของผมเนี่ยผมจะเล่นอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้ที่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 แบบอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพลงของของของทั่วๆไปอาจจะคิดเองบ้างแต่งเองบ้างแต่ไม่ได้แต่งเนื้อร้องแต่งเองบ้างแต่ว่าแต่งไปแต่งมาก็ลืมอาจจะคอร์ดวนๆอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับใช่เป็นการ improvise ใช่จากความรู้สึกจริง
ฮัลโหล ผมชื่อตีครับ สถิตแยบเขตกรครับ มือกลองครับผม ผมเป็นคนที่เพื่อนรักมาก เวลาใครขาดอะไรเขาก็จะถีบผมไปเล่นอันที่ขาด แต่โดยส่วนตัวแล้วผมรักการตีกลองครับ เพิ่งรอบหลังเนี่ยเพิ่งมาตีจริงๆจังๆก็เอาจริงๆยังไม่ถึงปีเลยนะ สักช่วงต้นปีนั่นแหละพอดี ที่ว่ามาตีจริงๆจังๆอ๋อกับแอบไปรับจ็อบวงอื่นมาก่อนหน้านี้ก็ก็เป็นมือกลองส่วนใหญ่ กลองอันดับหนึ่งครับ อันดับสองก็คือเบส อันดับสามคือกีตาร์ครับ ชอบอ่ะ อยากอยากเล่นได้บ้างอะไรเงี้ยเลยก็เลยแบบเฮ้ยอยากเล่นดนตรีว่ะ เนี่ยแหละ เป็นแบบเป้าหมายของเรามาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ว่าแบบอยากเล่นดนตรีอะไรเงี้ย ก็จริงๆผมเริ่มจากกีตาร์ก่อน แต่ก็รู้สึกว่ากีตาร์มันไอ้ห่าเอ้ยมันแอบยากว่ะ <laughs> ก็เลยแต่จริงสนใจกลองมาตั้งแต่เด็กนะครับ สนใจกลองที่สุดอยู่แล้ว จริงๆผมเล่นเบสอยู่นี่มาก่อนหน้านี้แล้ว สักปีสองปีนั่นแหละ พอดีเมืองกองคนเก่าเขาออก ผมก็เลยได้จังหวะพอดี ปกติก็เลยขาเก้าอี้กันมานานแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่น <laughs> ก็เลยได้จังหวะพอดีครับ ก็เลยแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะได้กลับมาตีกลองอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วผม ผมเป็นคนขี้อาย ผม เกลียดการร้องเพลงต่อหน้าสาธารณชนมากเลย เหตุผลหนึ่งที่ผมชอบตีกลองที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ากลองมันอยู่ข้างหลังโดยมาก มันจะไม่มีใครมาวอลแวร์กับเราเลย อย่างอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย บางทีเล่นกีตาร์เล่นเบสอย่างเงี้ย มีคนมาขอ จับมือหน่อย จับมือหน่อยอะไรเงี้ย แต่พวกผมไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากให้จับมือนะ อันตรายไฟดูด <laughs> เคยโดนแล้ว โคตรแรงอ่ะ พอเราจับคอเบสอย่างงี้ อ่ะ จับมือหน่อย จับมือหน่อย อ่ะ มือนี้เราก็จับเบสไว้ ยื่นไปปุ๊บ ปืด ดูทั้งคู่ ไอ้คนจับมือก็งง เฮ้ย
ผมนะครับชื่อประกอบนะครับก็ทำหน้าที่เป็น เป็น sound engineer ในวงครับหน้าที่ในแต่ละวันก็จะเนี่ยครับคอยดูในเรื่องของ sound ในเรื่องของเสียงแต่ ของแต่ละดนตรีแต่ละชนิดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็จริงๆก็ ไม่ใช่ผมคนเดียวเราก็ช่วยกันทั้งวงอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ช่วยกันฟังอย่าง มีนักร้องที่อยู่ข้างหน้าซึ่งจะได้ยินชัดกว่าก็จะส่ง มาบอกว่าเออขอนู่นนี่นั่นเพิ่มหน่อยนี่ก็ก็จริงๆเราช่วยกันครับเพียงแต่ว่าหน้าที่ผมคือนั่งเฝ้าอยู่ตรงตรงบอร์ด mix แค่นั้นเอง ครับจริงๆก็ช่วยกันทั้งวงครับการที่เราได้ยินเนี่ยเราได้ยินทุกชนิดดนตรีเนี่ยเข้ามาในหูเนี่ย เราได้ยินหมดแต่ว่า โจทย์มันคือทำยังไงที่จะทำให้ sound มันออกมาดีเนี่ยอันนี้คือโจทย์ยากครับ
ชื่อธนพร วัฒนแสงชัยค่ะ เป็น พี่เลี้ยงวงดนตรีคนตาบอด แล้วก็ผู้ดูแลค่ะ หน้าที่ก็คือ ขับรถ ยกของ แล้วก็ จัดของในวง แล้วก็ช่วยเหลือคนตาบอดทุกเรื่อง ทุกอย่าง เตรียม เสื้อทีม สำหรับนักดนตรีทุกๆคน ยกของขึ้นรถ แต่ถ้า เราก็จะยกไว้วันศุกร์เลยแหละ เราก็จะยกใส่รถไว้ สามวันแล้วก็ แล้วทีนี้ก็ พอก็ขับรถไปพอถึงก็ จัดของเรียงของเรียงอุปกรณ์ดนตรีทุกชิ้น ให้นักดนตรี ก็มีกลองกีตาร์เบสคีย์บอร์ด มิกลำโพง ทั้งวงอ่ะอยากช่วยอ่ะเนาะแล้วเราก็อยากจะทำ ทำได้เท่าที่ เท่าที่ทำได้อ่ะ เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งทำได้ก็ช่วยเขาทุกอย่างทุกสิ่ง พอเสร็จก็ ก็คือพอเวลาเขาเล่นเล่นดนตรีกันอย่างเงี้ยช่วงระหว่างนั้นอ่ะ เราก็จะเดินไปหาซื้อกับข้าว มา ไว้ แล้วก็เพราะว่าดนตรีเนี่ยมันเล่นดึกพอกลับมาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีอะไรขายแล้วเราก็ไปถามว่าวันนี้ใครจะกินอะไรก็จดจดจดแล้วก็ไปเดินซื้อมา วางไว้ให้เขากลางคืนเขาก็จะจะได้มีกินกัน หน้าที่ของเราคือแค่นี้แล้วก็ ขับรถกลับส่งตามบ้าน นั่นแหละก็คือเราก็กลับบ้านเราจบภารกิจ
เอาเป็นเป็นนักร้องครับ
อ๋อ
จะบอกว่าเล่นนักร้องเป็นนักร้องครับ จริงๆถ้าถนัดก็ถนัดลูกทุ่งครับถ้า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 ถนัดนะ
โอ
ถ้าฟังถนัดนะ
้ ชอบศิลปินท่านไหนเป็นพิเศษ
สายันสัญญาครับ
สายันสังขวาน
สายันสัญญาครับยอดรักสลักใจครับ
เขาเขาเป็นพวกเดียวกับพี่ศรี
ศรีสุวรรณจันยา
นักร้อง
อ๋อ
นักร้องไงเป็นนักร้องเป็นนักร้อง
<laughs> ร้องเพลงไหนบ่อยสุดช่วงนี้
อืม เฮ้ยเพลงอะไรวะ เพลงเพลงไหนเพราะบ่อยสุด
แอบเก็บความใน
อะไรนะเออชื่อเพลงอะไรนะไอ
ในแว่น
ไออะไรแบนสีดำอะไรอ่ะ
ปองปอง
นั่นแหละ
เวลาไอ้นี่ก็จะมาเจอกันตรงนี้
โอเคเชิญ
ก่อนสี่โมง อันนี้ห้องรับรองนักดนตรี
โอ้
ห้องน้ำไปเลยห้องหนึ่ง
ทีแรกว่าจะเปิดเข้าไปนอนข้างในด้วยแต่ว่าเกรงใจเดี๋ยวเผื่อใครอยากเข้าห้องน้ำ
อ่ะนี่เรามีท่านผู้นำอย่างดี
เดี๋ยวได้ไปกับพันแล้วกันเนาะ ได้ไหมเอาฝากไปด้วย
มาเร็วมาเร็ว
ไปกับพัน
แบตพัดลมไม่พอเปล่าวะเนี่ยโอ้
วันวันที่เป็นอยู่ก็ทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่ใจเธอไม่เคยเหลือรักมันเก่า
ตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สาย
เล่นเพลงผิดแล้วขำกันเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีวันหนึ่งเราจะเล่นเพลงเพลงเพลงหนึ่งแหละแล้วเราก็สร้างจังหวะไว้ส่วนหนึ่งในคีย์บอร์ดใช่ไหมแล้วเพลงนั้นโอ้โหเปียโนขึ้นอย่างหล่อเลย พอเปิดตัว loop มาเป็นสามช่า <laughs> โอ้โหแบบ เชื่อไหมว่าหยุดหยุดเล่นอ่ะหยุดกันเป็นนาทีสองนาทีอ่ะหัวเราะแบบ เชี่ยไม่ไหวแล้วอ่ะแบบจำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขามาขอเพลงเนี่ย เขา คือดนตรีมันก็ดังอะนะ แล้วเขาก็ เข้ามาประชิดตัวเราแล้วก็ ยื่นปากมาใกล้หูเรา เอามือป้องด้วยขอเพลง <laughs> เอามือป้องแล้วมึงยังตะโกนอีกเหรอมึงอยู่ใกล้หูกูพูดกระซิบกูก็ได้ยินแล้วไหม คุยปกติครับ แตะมือหน่อยว่าให้รู้หน่อยว่ากำลังกำลังพูดกับเธออยู่นะ หรือรู้จักชื่อก็เรียกชื่อและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรเลยนะ อยู่กันหลายคนมากเลยยืนกันอยู่เป็นกลุ่ม จะมาถามอะไรเราเอ้ยไอ้น้องน้อง น้องเสื้อน้องเสื้อเขียวใครวะ ใครเสื้อเขียววะ <laughs> เจอบ่อยนะ
มีแบบถ้าแปลกๆก็คือขอเพลงนั้นเพลงเพลงนั้นเพลงไหนที่เราไม่ได้เขาก็จะแบบ เอาเงินคืนอะไรเงี้ย <chuckles> คือหยอดกล่องไปแล้วนะ หยอดกล่องไปแล้วขอเพลงเงี้ย เฮ้ยหยอดกล่องไปแล้วนะขอเพลงไม่ได้เหรอเอาเงินคืนมาอะไรเงี้ยเคยแบบไปเล่น แล้วมันมันคงคงจะมันมากอะครับแล้วเกิดการยิงกันเงี้ยครับ <chuckles> เคย <chuckles> เคยก็ก็เลยต้องเลิก
คือเราเล่นกันอยู่บนเวทีอ่ะเขาก็ยิงกันเปี้ยงข้างๆเวทีคนตาบอดก็ไม่รู้หรอกก็เล่นไปเรื่อย คนตบกันข้างเวทีอย่างเงี้ยแต่ว่าคนตาบอดเขาไม่รู้หรอกเขาก็เล่นของเขาไป
ต้องชวนกัน
ไปต่อไปนะครับ พบกันโอกาสหน้าโชคดีท่านสวัสดีครับ
เหนื่อยอยู่เหมือนกันพี่เล่นเสร็จก็เหนื่อยอยู่
อ๋อสนุกดีนะดีคนตอบรับดี คน คนเขาชอบอ่ะเขายืนดูเยอะกว่าทุกวัน
แล้วก็อีกอย่างมันเวลามีคนมาแจมอย่างเงี้ย มันจะสสนุกกว่าปกติอยู่แล้วเพราะว่าแบบ
ใช่
มันก็เหมือนก็เปลี่ยนรสชาติแต่ว่าเพลงก็อาจจะแบบขลุกขลักขลุกขลักหน่อยเพราะว่าเรา มองไม่เห็นใช่ไหมอย่างวงตาดีถ้ามีคนมาแจมเขาก็อาจจะสื่อสารกันด้วย สายตรงสายตาอะไรแต่ว่าเราก็ต้องบอกกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยบางทีมันก็ช้าบ้าง อะไรบ้างแต่ว่าสนุกสนุกกว่าปกติครับถ้ามีคนมาแจม
ลุกค่ะ กะว่าจะให้บัวลอยตบท้ายนะ
อยากให้ยอม ยอมรับเรา จริงๆอ่ะมากกว่าหมายถึงว่า แบบอย่างสมมติว่าเราเล่นเล่นเล่นตลาดนี้ใช่ไหม คนจะมาหยอดตังเราถ้าเป็นไปได้ไม่ได้ให้เราเพราะความสงสาร อย่างเดียว อยากให้เราเพราะแบบเฮ้ยมันมีฝีมือเว้ย เฮ้ยมันเก่งเว้ยหรือว่ามันเฮ้ยไม่ชอบเลยว่ะไม่ให้ คิดอย่างนี้ก็ได้นะ เราอยากให้เป็นอย่างนี้มากกว่าเพราะว่า เหมือนเราไปเล่นตามตลาดตามที่ไหนอะไรเงี้ยมันเหมือนเราเอาของไปขายอ่ะ คุณถูกใจของเราคุณก็ซื้อ มองด้วยความเป็นจริงอ่ะ มองจากว่าแบบเฮ้ยมันเก่งเว้ยเฮ้ยมันกากว่ะอะไรเงี้ยอยากให้มองมองแบบจริงๆอ่ะด้วยฝีมือสมมติว่าเรา เราก็จะได้รู้ด้วยว่า โหเราแม่งกากว่ะไปพัฒนาต่อ หรือว่าแบบ ถ้าเราโหเล่นดีเรา เราจะไปหาอะไรมุมไหนอีกว่าที่เรายังไม่เคยเล่นอะไรเงี้ย
เอาเข้าจริงๆเนี่ยพอมีการที่แบบว่าอ่าผมอย่างสมมุติวงเนี้ยออกอัลบั้มสักหนึ่งอัลบั้มเนี่ยแล้วคนก็จะต้องรู้เลยเอ้ยวงนี้คือวงคนตาบอดนะเว้ย เขาก็จะให้การแบบ คือมันจะฟึบขึ้นไปอยู่แป๊บนึงแหละ ด้วยกระแสว่าเออมันเป็นวงของคนตาบอด ซึ่ง สิ่งที่มันโดนขายไปคือมันโดนขายคำว่าวงคนตาบอดไปแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า วงนี้นะมันออกเพลงไปเพลงหนึ่งนะแล้วมัน เผอิญมันไปดันไปถูกหูไอ้พวก คนฟังเข้าแต่คนฟังก็ยังไม่รู้หรอกว่าวงนี้คือใครอะไรเงี้ย อันนั้นมันคือดังออกจากผลงานจริงๆซึ่งซึ่งอันเนี้ยคือโดยจริงๆผมก็ยังมองว่า มันอยู่ที่เขาเรียกอะไรคือคนตาบอดเองเนี่ยก็ก็อาจจะยังไม่ได้มีมีโอกาสทำอย่างนี้มากเท่าไหร่คือ มันอาจจะมีบางที่ที่ ที่ทำไปแต่ว่าคือมันมีโอกาสได้ทำครับแต่ว่า ด้วย character มันก็ยังไม่พ้นเอาความตาบอดไปขายอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ใช่ของจริงอ่ะคือคือเอาแน่จริงคุณปล่อยเพลงไปเลยอย่างเพลงนี้เอาคุณคิดว่ามันมัน มันดีแล้วอ่ะเอาปล่อยออกไปเลยแต่คุณไม่ต้องบอกนะว่าเพลงนี้คือผลงานของคนตาบอดอ่ะ อันเนี้ยผมว่ามันมันจะเป็นอีกอันนึงที่วัดเลยว่าเออผลงานเราดีจริงไหม เรายังไม่ได้ก้าวข้ามคำว่าตาบอดหรือคำว่าคนพิการ คือเราไม่ได้ดูที่ที่ศักยภาพของงานแต่เราดูแค่ว่าเฮ้ยบางคนเนี่ย เขาอาจจะมีความสามารถก็ได้นะแต่ว่าเขายังไม่ได้ รับโอกาสในการแสดงความสามารถของเขา ทุกคนหลายๆคนก็พยายามพูดนะครับว่า แม้กระทั่งรัฐเองก็พูดอยู่เสมอว่าต้องเปิดโอกาสต้องนู่นนี่นั่นอะไรครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ด้วยหลายๆอย่างเนาะมันก็อาจจะยังยังยากอยู่ซึ่งผมว่าถ้าสังคมไทยมันสามารถที่จะ ทิ้งคำว่าก้าวข้ามผ่านได้ผมว่าทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นครับ เพราะว่า คนจะต้องดูที่ศักยภาพไม่ได้ดูที่กายภาพ ถ้าดูที่ศักยภาพอะผมเชื่อว่าใครก็สามารถที่จะทำงานได้ หลายๆอย่างครับ ซึ่งคนพิการก็ผมว่าหลายๆคนก็มีความสามารถนะ ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่า กายภาพของเขาบางอย่างมันไม่สามารถที่จะเอื้อที่จะอยู่ให้เขาอยู่ใน สถานะในการทำงานในในออฟฟิศต่างๆนั้นๆได้เท่านั้นเองครับ มันแตกต่างกันแค่กายภาพกับศักยภาพเท่านั้นเอง